อย่ารอเวลาจงสร้างเวลา หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปสำรวจแนวคิดของการสร้างเวลา แทนที่จะรอให้เวลาผ่านไป เรียนรู้วิธีการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ กำหนดเป้าหมาย และลงมือทำเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการ บทที่ 1 เวลาศัตรูหรือมิตร เวลาศัตรูหรือมิตร คำถามนี้อาจดูเหมือนเป็นปรัชญาที่ซับซ้อน แต่แท้จริงแล้ว มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างใกล้ชิด เรามักได้ยินคำพูดที่ว่าเวลามีน้อย ไม่มีเวลา หรือรอให้ถึงเวลาก่อน คำพูดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่เรามีต่อเวลา ซึ่งอาจเป็นความคิดที่ทำให้เรารู้สึกกดดัน และหมดหวัง แทนที่จะมองเวลาเป็นศัตรูที่คอยบีบคั้น เราควรลองเปลี่ยนมุมมอง และมองเวลาเป็นมิตร เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและความฝันได้ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเสียไปแล้ว ไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ แต่ละวันที่ผ่านไปคือโอกาสที่เราได้รับมาเพื่อทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว การตระหนักถึงคุณค่าของเวลาจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรก็ตาม หลายครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดเชิงลบเกี่ยวกับเวลาเข้ามาครอบงำจิตใจแปลม เราอาจคิดว่าเราไม่มีเวลาเพียงพอที่จะทำในสิ่งที่ต้องการ หรือเราอาจรู้สึกว่าเวลากำลังผ่านไปอย่างรวดเร็วเกินไป ความคิดเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความเครียด ความวิตกกังวล และความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ใช้เวลาให้คุ้มค่า การเปลี่ยนแปลงมุมมองเป็นมิตรกับเวลาเริ่มต้นจากการตระหนักถึงความคิดเชิงลบที่เรามีอยู่ และพยายามที่จะท้าทายความคิดเหล่านั้น แทนที่จะคิดว่า ฉันไม่มีเวลา เราอาจลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะจัดสรรเวลา อย่างไรให้มีเวลาทำในสิ่งที่สำคัญแทนที่จะคิดว่า เวลาผ่านไปเร็วเกินไป เราอาจลองโฟกัสไปที่การใช้เวลาในปัจจุบันให้คุ้มค่าที่สุด การเปลี่ยนมุมมองนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยการฝึกฝน และปรับเปลี่ยนทัศนคติอย่างต่อเนื่อง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าอย่างแน่นอน เมื่อเรามองเวลาเป็นมิตร เราจะรู้สึกผ่อนคลายและมีอิสระมากขึ้น เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขมากขึ้น เคล็ดลับง่ายๆ ในการสร้างมิตรภาพกับเวลาคือการวางแผน และจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราต้องทำ การวางแผนจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสิ่งที่เราต้องการทำให้สำเร็จ และจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้เรามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน นอกจากนี้ การฝึกสติและอยู่กับปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญ การฝึกสติจะช่วยให้เราตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของเรา และอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต เมื่อเรามีสติและอยู่กับปัจจุบัน เราจะสามารถใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสุดท้าย อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำสิ่งต่างๆสำเร็จ การให้รางวัลตัวเองเป็นวิธีที่ดีในการสร้างแรงจูงใจและรักษามิตรภาพกับเวลา เมื่อเราให้รางวัลตัวเอง เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง และรู้สึกอยากที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่าต่อไปดังนั้น อย่ารอเวลาจงสร้างเวลา เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงมุมมองของเราที่มีต่อเวลา และเริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีเป้าหมาย เมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะพบว่าเวลาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นมิตรที่คอยสนับสนุน และช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและความฝันได้ บทที่ 2 กำหนดเป้าหมาย เข็มทิศชีวิต ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว การปล่อยให้ชีวิตล่องลอยเอาไปตามกระแสอาจนำพาเราไปสู่ทิศทางที่ไม่ต้องการ การมีเป้าหมายจึงเปรียบเสมือนเข็มทิศที่คอยนำทางชีวิตให้เรามุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่ปรารถนา การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และวัดผลได้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคและความท้าทายต่างที่เข้ามาในชีวิต หลายคนอาจมองว่าการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องยุ่งยากและเสียเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้ว การสละเวลาเพียงเล็กน้อย เพื่อกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยประหยัดเวลาและพลังงานในระยะยาวได้อย่างมหาศาล ลองจินตนาการถึงการเดินทาง โดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน เราอาจเสียเวลาและทรัพยากรไปกับการเดินทางที่ไร้ทิศทาง แต่หากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะสามารถวางแผนการเดินทาง เลือกเส้นทาง และเตรียมพร้อมสำหรับอุปสรรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายที่ดีควรเป็นเป้าหมายที่ท้าทายแต่สามารถบรรลุได้ ไม่ควรตั้งเป้าหมายที่ง่ายเกินไปจนทำให้เราไม่รู้สึกถึงความสำเร็จ หรือตั้งเป้าหมายที่ยากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับศักยภาพและความสามารถของตนเอง จะช่วยให้เรามีความมุ่งมั่นและแรงจูงใจในการก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ การมีเป้าหมายที่หลากหลายในด้านต่างๆของชีวิต เช่น การงาน การเงินสุขภาพ และความสัมพันธ์ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขอย่างแท้จริง เพื่อให้เป้าหมายของเรามีประสิทธิภาพและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เราสามารถนำหลักการ SMART Goals มาประยุกต์ใช้ ซึ่ง SMART Goals คือเป้าหมายที่ specific เฉพาะเจาะจง measurable วัดผลได้ achievable ทำได้จริง relevant สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ และ time bound มีกรอบเวลาที่ชัดเจนยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการมีสุขภาพที่ดีขึ้น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า ฉันอยากมีสุขภาพที่ดี เราสามารถตั้งเป้าหมายที่ SMART กว่านั้นได้ว่า ฉันจะออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละ 30 นาทีเป็นเวลา 3 เดือน เป้าหมายนี้มีความเฉพาะเจาะจงออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ วัดผลได้ 30 นาทีต่อครั้ง ทำได้จริง สามารถปรับตารางเวลาให้เหมาะสมได้ สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ การมีสุขภาพที่ดี และมีกรอบเวลาที่ชัดเจน 3 เดือน เมื่อเรามีเป้าหมายใหญ่ที่ชัดเจนแล้ว สิ่งสำคัญต่อไปคือการแบ่งเป้าหมายใหญ่นั้นออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่เล็กลงและสามารถจัดการได้ง่ายขึ้น การแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อยๆ จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และทำให้เรารู้สึกว่าเป้าหมายนั้นไม่ได้ยากเกินเอื้อม นอกจากนี้การบรรลุเป้าหมายย่อยๆ แต่ละครั้ง จะช่วยสร้างความรู้สึกประสบความสำเร็จ และเป็นแรงผลักดันให้เราเข้าไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้สำเร็จในที่สุด จงจำไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆ ที่เราเดินไปข้างหน้า ล้วนมีความหมายและนำพาเราเข้าใกล้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บทที่ 3 จัดการเวลา สร้างสมดุล หลายครั้งที่เรามักจะได้ยินคำว่า รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม หรือรอให้มีเวลามากกว่านี้ก่อน แต่ความจริงก็คือเวลาไม่เคยรอใคร และเวลาที่เหมาะสมก็ไม่มีอยู่จริง การรอคอยจึงเป็นเพียงข้ออ้างที่เราใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการลงมือทำต่างหาก จงจำไว้ว่าเราสามารถสร้าง เวลาได้เสมอ แทนที่จะรอให้มีเวลา เราสามารถจัดสรรเวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ การสร้างเวลาไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำงานหนักขึ้น แต่หมายถึงการทำงานอย่างชาญฉลาดมากขึ้น การรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงาน การกำจัดสิ่งรบกวน และการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราสร้างเวลาได้ทั้งสิ้น หลักการสำคัญคือการยอมรับว่า เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในเวลาเดียวกัน การพยายามทำทุกอย่างพร้อมกันจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าและความเครียดโดยไม่จำเป็นดังนั้น เราต้องรู้จักเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน และปล่อยวางสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป การรู้จักปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น หรือไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราก็เป็นทักษะที่สำคัญเช่นกัน การปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่หมายความว่าเราให้ความสำคัญกับเวลาและพลังงานของเรา นอกจากนี้การสร้างเวลาต้องอาศัยการวางแผน และการจัดการที่ดี เราควรมีตารางเวลาที่ชัดเจน และพยายามทำตามตารางนั้นอย่างเคร่งครัด การใช้ปฏิทินหรือแอปพลิเคชัน ช่วยเตือนความจำก็เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ การวางแผนล่วงหน้าจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของงานทั้งหมด และสามารถจัดสรรเวลาได้อย่างเหมาะสม การแบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆ ก็จะช่วยให้งานดูไม่น่ากลัวจนเกินไป และง่ายต่อการจัดการมากขึ้น การให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำงานเสร็จตามเป้าหมาย ก็เป็นวิธีที่ดีในการสร้างแรงจูงใจและรักษาวินัยการทำงาน เทคนิคการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพมีมากมาย แต่หลักการ Pareto หรือกฎ 8020 เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด กฎนี้บอกว่า 80 ของผลลัพธ์มักจะมาจาก 20 ของความพยายามของเรา ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับ 20 นั้น และโฟกัสไปที่งานที่สร้างผลลัพธ์สูงสุด การระบุงาน 20 ที่สำคัญที่สุดอาจต้องใช้เวลาและการวิเคราะห์ แต่ผลตอบแทนที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน Time Blocking เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ได้รับความนิยม Time Blocking คือการจัดสรรเวลาในแต่ละวันสำหรับกิจกรรมต่างๆ อย่างชัดเจน เช่น กำหนดช่วงเวลาสำหรับการตอบอีเมล การประชุม การทำงานที่ต้องใช้สมาธิ และการพักผ่อน การทำ Time Blocking จะช่วยให้เรามีสมาธิกับงานที่ทำอยู่ และป้องกันการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ การสร้างบล็อกเวลาที่ยืดหยุ่นและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์จริงเป็นสิ่งสำคัญ การลดสิ่งรบกวนเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สิ่งรบกวนอาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่น การแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถืออีเมล ข้อความจากโซเชียลมีเดีย หรือเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาพูดคุย การปิดการแจ้งเตือน การใช้หูฟังตัดเสียงรบกวน หรือการหาพื้นที่ทำงานที่เงียบสงบ ล้วนเป็นวิธีที่ช่วยลดสิ่งรบกวนได้ทั้งสิ้น การแจ้งให้คนรอบข้างทราบ ว่าเราต้องการสมาธิในการทำงานในช่วงเวลาที่กำหนดก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อป้องกันการถูกรบกวนโดยไม่จำเป็น บทที่ 4 ลงมือทำก้าวแรกสู่ความสำเร็จ หลายครั้งที่เรามักจะผัดวันประกันพรุ่งในการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง โดยให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อม ยังไม่มีเวลาหรือรอให้ถึงจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การรอคอยอย่างเดียวอาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ไปอย่างน่าเสียดายสิ่งสำคัญคือการสร้างเวลาขึ้นมาเอง และลงมือทำทันทีถึงแม้ว่ามันจะดูยากเย็นในช่วงเริ่มต้นก็ตาม การสร้างแรงจูงใจภายในเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกในการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ลองถามตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องการทำสิ่งนี้ เป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร เมื่อเราเข้าใจถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเราแล้ว เราก็จะสามารถสร้างแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าได้ เมื่อมีแรงจูงใจแล้ว สิ่งต่อไปที่ต้องทำคือการสร้างนิสัย การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจเป็นเรื่องยากในช่วงแรก แต่เมื่อเราทำมันซ้ำๆทุกวัน มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปโดยอัตโนมัติ ลองเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน แล้วค่อยๆ เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้จนเป็นนิสัยแล้ว การลงมือทำสิ่งต่างๆ ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อุปสรรคสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ขัดขวางไม่ให้เราลงมือทำคือความกลัว กลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะถูกตัดสิน กลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ความกลัวเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะมันให้ได้ ลองเผชิญหน้ากับความกลัวของเรา อย่างตรงไปตรงมา แล้วเราจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด การเอาชนะความเฉื่อยชาเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่ต้องเผชิญหน้าหลายครั้ง ที่เราอาจจะรู้สึกขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไร อยากจะนอนอยู่เฉยๆมากกว่า แต่เราต้องพยายามดึงตัวเองออกมาจากความรู้สึกเหล่านี้ให้ได้ ลองหากิจกรรมที่กระตุ้นให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า เช่นการออกกำลังกายการฟังเพลง หรือการพูดคุยกับเพื่อนฝูง เมื่อเรารู้สึกสดชื่นขึ้นแล้ว เราก็จะสามารถกลับมาลงมือทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการลงมือทำ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไร เราก็จะสามารถวางแผนและจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ลองแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่สามารถทำได้ง่ายขึ้น เมื่อเราทำเป้าหมายย่อยๆสำเร็จ เราก็จะรู้สึกมีกำลังใจและมีความมั่นใจในการก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่มากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นลงมือทำ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้พร้อม 100 แปลม เพราะไม่มีเวลาไหนที่เหมาะสมไปกว่าตอนนี้แล้ว จงจำไว้ว่าทุกๆก้าวที่เราเดิน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าการยืนอยู่เฉยๆ การลงมือทำคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะเริ่มต้นจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ บทที่ 5 เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา บทเรียนจากความผิดพลาดเป็นสิ่งล้ำค่าที่เราไม่ควรมองข้ามทุกครั้งที่เราก้าวพลาด นั่นคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต การทำผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรากล้าที่จะลงมือทำและออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง สิ่งสำคัญคือการยอมรับความผิดพลาด เรียนรู้จากมัน และนำไปปรับแก้ไขในอนาคต อย่าจมอยู่กับความผิดหวังนานเกินไป มองความผิดพลาดเป็นเพียง ข้อมูลที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น วิเคราะห์ว่าอะไรคือสาเหตุของความผิดพลาดนั้น เราขาดความรู้หรือทักษะอะไร หรือเราประเมินสถานการณ์ผิดพลาดไป หรือไม่เมื่อเข้าใจถึงต้นตอของปัญหาแล้ว เราจะสามารถวางแผนเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำอีก การขอคำแนะนำจากผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่ากลัวที่จะถามผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า เพราะพวกเขาอาจจะมีมุมมองที่เรามองข้ามไป หรือเคยเผชิญกับสถานการณ์คล้ายคลึงกันมาก่อน คำแนะนำของพวกเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปัญหา และช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ นอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายกับผู้คนที่มีความรู้ ความสามารถหลากหลายยังเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรียนรู้จากผู้อื่นจะช่วยเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้น และทำให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน อย่าลืมว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการต่อเนื่องตลอดชีวิต จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเข้าร่วมอบรมสัมมนา หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และขีดความสามารถของเรา ทำให้เราพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต การลงทุนในตัวเอง คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต และสร้างผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว การพัฒนาตนเองไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนอื่น แต่เป็นการค้นหาศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง และพัฒนาให้ถึงขีดสุด จงสำรวจความสนใจและความถนัดของตัวเอง และมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะเหล่านั้นให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่รักและถนัด เราจะรู้สึกสนุกและมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางและจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือการแข่งขันกับตัวเองเมื่อวาน พยายามที่จะเก่งขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน จดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำได้ในแต่ละวัน และให้รางวัลตัวเอง เมื่อเราทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะช่วยให้เรามีพลังใจที่จะก้าวต่อไป แม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้ การมีวินัยในตนเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาตนเอง กำหนดตารางเวลาที่ชัดเจนสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนที่อาจทำให้เราเสียสมาธิ และให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่เพียงพอ เพราะร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ จงจำไว้ว่าการเรียนรู้และพัฒนาเองเป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด อย่าหยุดที่จะแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ จงเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเรามีความยืดหยุ่นและพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา เราจะสามารถก้าวทันโลกและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ บทที่ 6 สร้างเวลา สร้างชีวิต หลายครั้งที่เรามักได้ยินคำว่า ไม่มีเวลาเป็นข้ออ้างในการที่เราไม่สามารถทำสิ่งต่างๆ ที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการเรียนรู้ทักษะใหม่ใหม่การใช้เวลากับครอบครัว หรือแม้แต่การพักผ่อน แต่แท้จริงแล้ว เวลาไม่ใช่สิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งมีมากกว่าใคร หากแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนได้รับมาเท่ากันในแต่ละวัน นั่นคือ 24 ชั่วโมง ประเด็นสำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่การมีเวลาแต่อยู่ที่การสร้าง เวลาต่างหากการสร้างเวลาไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการวางแผน การจัดลำดับความสำคัญ และการลงมือทำอย่างมีสติ เริ่มต้นจากการสำรวจว่าในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง อาจจะจดบันทึกกิจกรรมต่างๆ ที่ทำในแต่ละวัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของการใช้เวลา เมื่อเห็นแล้วก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่กินเวลามากเกินไป หรือกิจกรรมใดที่ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเรา หากพบกิจกรรมที่ไม่จำเป็น หรือกิจกรรมที่สามารถมอบหมายให้ผู้อื่นทำได้ ก็ควรตัดออกหรือมอบหมายงานนั้นไป เพื่อให้เรามีเวลาเหลือสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ นอกจากนี้ การจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุด และเร่งด่วนที่สุดก่อน แล้วค่อยๆทำสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน สิ่งที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน และสิ่งที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนตามลำดับ การใช้เครื่องมือช่วยในการจัดการเวลา เช่นปฏิทิน หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถช่วยให้เราจัดระเบียบเวลาได้ดีขึ้น การสร้างเวลาไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราต้องตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และลงมือทำอย่างมีสติ เมื่อเราสามารถสร้างเวลาได้ เราก็จะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เช่นกัน แรงบันดาลใจเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนให้เราลงมือทำการอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจการฟัง Podcast ที่ให้ข้อคิด หรือการพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนเป็นวิธีที่ดีในการเติมพลังใจให้กับตัวเอง เมื่อเรามีแรงบันดาลใจ เราก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เข้ามา ลองมองหาบุคคลต้นแบบที่เราชื่นชม และศึกเส้นทางชีวิตของพวกเขา เรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของพวกเขา เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราเอง การมีบุคคลต้นแบบจะช่วยให้เราเห็นภาพเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น และมีกำลังใจในการก้าวเดินไปข้างหน้า อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสิ่งต่างๆสำเร็จตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของขวัญให้ตัวเอง การไปเที่ยวพักผ่อน หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ การให้รางวัลตัวเอง เป็นวิธีที่ดีในการสร้างกำลังใจ และทำให้เรามีความสุขกับการเดินทางสู่เป้าหมาย จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยความพยายามความอดทน และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง อย่าท้อแท้เมื่อเจอปัญหา จงมองว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่า เราสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ หากเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง การลงมือทำอย่างต่อเนื่องเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ตามต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำ แม้ว่าจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ตามการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด อย่ารอให้พร้อมค่อยทำ จงเริ่มทำทันทีด้วยสิ่งที่เรามีอยู่ เริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ และค่อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ การลงมือทำจะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโต และจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับเรา จงสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวเอง เช่น การอ่านหนังสือทุกวัน การออกกำลังกายเป็นประจำ หรือการทำสมาธิ การมีนิสัยที่ดีจะช่วยให้เรามีวินัย และสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดท้ายนี้ จงจำไว้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า จงใช้เวลาทุกวินาทีนาให้คุ้มค่า และจงสร้างเวลาเพื่อทำในสิ่งที่สำคัญกับชีวิต การสร้างเวลาไม่ใช่เรื่องยาก หากเรามีความตั้งใจและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราสามารถสร้างเวลาได้ เราก็จะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เช่นกัน อย่ารอเวลาจงสร้างเวลา เพราะชีวิตที่ดีสร้างได้ด้วยตัวเราเอง